ทบทวนบทเรียน สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องมนุษย์กับการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเราได้ทราบว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผ่านการบริโภคสินค้าและบริการ เพราะสินค้าและบริการทุกชนิดต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นวัตถุดิบในการผลิต ตั้งแต่อาหาร พลังงาน สินค้าและบริการ รวมทั้งการคมนาคม ทำให้ยิ่งเรามีความต้องการในการบริโภคมาก ก็ยิ่งทำให้เราสิ้นเปลืองทรัพยากรไปมากขึ้นเท่านั้น รวมทั้งกระบวนการแปรรูปสินค้าและบริการยังสร้างมลภาวะกลับสู่สิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เรายังทราบว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการบริโภคทรัพยากรในปัจจุบันที่คนมีฐานะทางการเงินดี มีโอกาสในการบริโภคมากกว่าคนที่มีฐานะด้อยกว่า ทำให้การแบ่งปันทรัพยากรขาดความสมดุลและเสมอภาค นั่นก็เป็นเพียงมิติหนึ่งในด้านความเหลื่อมล้ำทางการแบ่งปันทรัพยากรเท่านั้น โดยมีความเป็นไปได้สูงที่ความเหลื่อมล้ำจะขยายตัวออกไปสู่มิติด้านความเหลื่อมล้ำระหว่างมนุษย์รุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ในประเด็นที่ว่าคนรุ่นใหม่มีโอกาสน้อยกว่าคนรุ่นก่อนๆด้านอิสระในการบริโภค ดังนั้นจึงทำให้แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางที่เรียกร้องให้คนในปัจจุบันหันมาให้ความสำคัญถึงโอกาสของคนรุ่นใหม่บ้างนั่นเอง โดยเราได้เรียนรู้เรื่องของวงกลม3วง ซึ่งเป็นแผนภาพที่แสดงความสัมพันธ์ด้านการให้คุณค่าระหว่างองค์ประกอบ3องค์ตามแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้แนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางที่แนะนำแนวทางการพัฒนาในภาพกว้าง และมุ่งให้ใช้เป็นหลักในการพัฒนาได้ในทุกระดับ ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้แนวความคิดภายใต้แนวทางหลักนั่นเอง จากตัวอย่างในสัปดาห์ที่1 เราจะพบว่าถึงแม้จะเป็นเพียงประเด็นเล็กๆ เพียงแค่การตัดสินใจซื้อมือถือ เราก็ยังสามารถประยุกต์นำความคิดด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาใช้ประกอบด้วยได้ ว่าเราจะซื้อมือถือตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบอ่อน หรือตามการพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบเข้มดีนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าเรามีสล็อตให้เหตุผลของเราอยู่3ช่อง และอีก2เครื่องอยู่ในหัวของเราตลอดเวลานะคะ ทุกกิจกรรมก่อนที่เราจะทำก็ลองเอาความคิดนั่นน่ะมาแยกเป็นประเด็นพิจารณาด้านการให้คุณค่าสิ่งแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจทีละด้าน โดยอาจจะเริ่มจากการพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบอ่อนก่อน ถ้าเกิดผ่านนะคะ ก็ลองไปหย่อนความคิดนี้ลงในเครื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบเข้ม ดูว่ายังจะผ่านอยู่ไหม ถ้าเราทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เราก็จะรับรู้เกี่ยวกับผลของการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้าเราทำครั้งแรกอาจจะยากนิดนึง แต่ทำบ่อยๆ มันก็จะชินไปเอง มนุษย์เราปรับตัวง่ายกว่าที่พวกเราคิดเยอะ ดังนั้นที่กล่าวมาแล้วก็คือตัวอย่างการนำหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จากสัปดาห์นี้ไปเราจะมาเริ่มเข้าสู่ประเด็นทางด้านสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมสรรสร้างรอบตัวของเรากันแล้วค่ะ เพื่อในที่สุดเราจะได้มาลองดูกันว่าการที่เรานำแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาประยุกต์ใช้ในระดับสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของการที่เราอยู่บนบทบาทของผู้ออกแบบสถาปนิกเจ้าของอาคารหรือผู้ใช้อาคารนั้น ถ้าเราอยากจะพัฒนาอย่างยั่งยืนในประเด็นสิ่งแวดล้อมสรรสร้างนั้นเราจะทำอย่างไรกันได้บ้างนะคะ